ข่าวด่วน ปล่อยตัว 9 แกนนำและเปิดใจครั้งแรก นาทีปล่อยตัวเพื่อนของเรา 9 แกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอก และ สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย และฟังเปิดใจฮ้อกกี้ศิลปินแรปอานนท์ นำภาและบารมีชัยรัตน์แกนนำสมัชชาคนจนหลังได้รับการประกันตัว วันนี้หลังจากเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราว มีการจับกุม 9 แกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอก และสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษา พร้อมกับมีความสับสนของข่าวสารว่าศาลให้ประกันเพียงบางคน แนวหน้าบอกว่า ศาลให้ประกันบารมี 2 แกนนำม็อบมีเงื่อนไขห้ามทำผิดซ้ำ BBC ไทยบอกว่าอานนท์ นำภาถึงศาลอาญานำตัวขอฝากขัง ไทย PBS บอกว่าฝากขัง 5 แกนนำ ชุมนุมปลดแอกให้ประกัน 3 คน ขณะที่มติชนบอกว่า รังสิมันต์โรมใช้ตำแหน่งและเงิน 100,000 ยื่นประกันตัวทนายอานนท์ ไทยโพสต์บอกว่าอานนท์แย่แล้วเปิดคำร้องฝากขังคัดค้านการประกันตัว อีกข่าวหนึ่งของไทยโพสต์บอกว่าตำรวจคุมตัวบารมีสุวรรณากรกฎอานนท์ 4 แกนนำม็อบปลดแอกฝากขัง และล่าสุดเมื่อมีข่าวชัดเจนว่า 9 แกนนำได้รับการปล่อยตัวให้ประกันตัวแล้ว ไทยรัฐบอกว่าศาลปล่อย 9 แกนนำประชาชนปลดแอกไม่ต้องวางเงินประกันตัว ไทย PBS บอกว่าศาลให้ประกัน 9 แกนนำชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แนวหน้าบอกว่าด่วนศาลให้ประกัน 9 แกนนำม็อบปลดแอก มีเงื่อนไขห้ามทำผิดซ้ำ ไทยโพสต์บอกว่าศาลให้ประกัน 9 แกนนำม็อบปลดแอกแล้วไม่ต้องมีหลักประกัน วันนี้ที่ชัดเจนแน่นอนแล้วคือเพื่อนของเราได้รับอิสรภาพแล้ว เราจะไปดูรายละเอียดของข่าวนะครับว่าที่ชัดเจนเรื่องการให้ประกันตัว 9 แกนนำบอกว่ายังไงกันบ้าง เราไปดูที่ไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐเสนอข่าวนี้เมื่อ 40 นาทีที่ผ่านมาว่า ศาลปล่อย 9 แกนนำประชาชนปลดแอกไม่ต้องวางเงินประกันห้ามปลุกม็อบอีก เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมเวลา 18:50 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลปล่อยตัว 9 ผู้ต้องหาคณะประชาชนปลดแอก 9 คน โดยประกันในวงเงิน 100,000 ไม่ต้องมีหลักประกัน แต่มีเงื่อนไขห้ามกระทำผิดการใดๆที่เป็นลักษณะเดียวกับที่ถูกกล่าวหาในคดีอีก เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 20 เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 20 สิงหาคมที่ศาลอาญารัชดา ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าการยื่นคำร้องฝากขังผู้ต้องหาคณะประชาชนปลดแอกที่มีการยื่นฝากขังช่วงเช้า 4 รายและช่วงบ่ายอีก 5 ราย ประกอบด้วยนายธานีสะสมนายทศพรสินสมบูรณ์นายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์นายเดชาธรบำรุงเมืองนายธนายุทธณอยุธยา ภายหลังศาลไต่สวนคำร้องและคำคัดค้านฝากขังของผู้ต้องหาแล้ว นายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้ง 9 โดยใช้หลักทรัพย์เป็นตำแหน่งของสสนักการเมืองเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอาญาว่าจะให้ประกันในชั้นฝากขังหรือไม่ ล่าสุดเมื่อเวลา 18:29 น.ศาลอาญาเผยแพร่เอกสารกรณีฝากขัง 9 แกนนำคณะประชาชนปลดแอกในวันนี้ว่า พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอหมายขังนายบารมีชัยรัตน์นางสาวสุวรรณาตาลเหล็กนายกรกฎแสงเย็นพันธ์นายธานีสะสมนายเดชาธรบำรุงเมืองนายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์นายทศพรหรือทศสินสมบูรณ์นายธนายุทธณอยุธยาและนายอานนท์นำภาผู้ต้องหาเพื่อทำการสอบสวน ทนายความของผู้ต้องหาทั้งหมดยื่นคำร้องคัดค้านคำร้องขอหมายขังศาลลงนั่งพิจารณาไต่สวนคำร้องขอหมายขังโดยมีทนายความของผู้ต้องหาทั้งหมดเข้าร่วมฟังการไต่สวนในห้องพิจารณา ก่อนการไต่สวนศาลได้อธิบายคำร้องขอฝากขังของพนักงานสอบสวนและแจ้งสิทธิตามกฎหมายให้ผู้ต้องหาทราบแล้วไต่สวนพนักงานสอบสวนผู้ร้อง ต่อมาศาลได้อ่านคำสั่งสรุปว่า ศาลพิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งหมดระหว่างการสอบสวนจนถึงชั้นพิจารณาชั่วคราวโดยมีการประกันในวงเงินคนละ 100,000 โดยไม่ต้องมีหลักประกัน แต่มีเงื่อนไขห้ามกระทำการใดๆในลักษณะเดียวกับการกระทำที่ถูกกล่าวหาในคดีอีก มิฉะนั้นถือว่าผิดสัญญาประกัน ศาลได้แจ้งคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวและสั่งปล่อยตัวผู้ต้องหาแล้ว นั่นคือรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปดูนาทีที่เพื่อนของเราได้รับอิสรภาพและฟังคำเปิดใจของอย่างน้อยอานนท์นำภา ฮ้อคกี้ ศิลปินแรป และบารมีชัยรัตน์ รวมถึงเยาวชนอีกหนึ่งท่าน ว่าพวกเขารู้สึกกันอย่างไร เชิญไปฟังครับประมาณ 7-8 นาทีนะครับ
นี่ต้องออกไม่ได้เลยนะ ครับเดี๋ยวเขาจะต้องออกไปหลังแนว
9 แกนนำนักศึกษาจากม็อบเยาวชนปลดแอกและม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ได้รับการปล่อยตัวแล้วทั้ง 9 คนค่ะ
เจ้าหน้าที่นะฮะขอบคุณตำรวจ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามข่าวที่รอพวกเรานะครับ ก็ จริงๆก็ตื่นเต้นแล้วก็ตกใจเล็กน้อยแต่ว่า หลังจากนี้ไม่ว่ายังไงก็ตาม ก็ยังยืนยันว่ายังไงเราก็ต้องสู้ในรูปแบบของเราต่อไปครับ
วันนี้ที่ศาลให้การปล่อยตัวมีเงื่อนไขอะไรไหมคะ
เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับว่า อย่าไปทำผิดกฎหมายเหมือนที่เขากล่าวหานะครับซึ่งพวกเราก็ยืนยันตลอดเวลาว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายนะครับเราอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญทุกประการแล้วก็อยู่ในความมุ่งหวังที่อยากเห็นสังคมเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยนะครับซึ่งเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองครับ
ถามฮ้อคกี้ค่ะ ในฐานะเป็นศิลปินแต่ว่ามีถูกหมายจับในแบบนี้เราตกใจไหมคะ หรือรู้สึกไง
ก็จริงๆตกใจครับ คือถ้าใครที่จำได้ในวันที่ 18 เนี่ย RAD ลืมเนื้อ แล้วก็ขนาดลืมเนื้อยังโดนจับเลย ถ้าจำเนื้อได้ทั้งหมดจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
การถูกจับกุมครั้งนี้ทำให้เรา ต้องต่อไปถ้าต้องมีการขึ้นเวที เราต้องยังตัดสิน
ก็ผมก็ยังยืนยันว่าผมยังพร้อมที่จะขึ้นเวที แล้วก็ยังพร้อมที่จะไปแรปอยู่ เรารู้สึกว่าเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดเพลงของเรามันไม่ได้ผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการไปขึ้นเวทีไปร้องไปแรปของเรามันก็ยังเป็นสิ่งที่เราทำได้อยู่ครับ
กับการโดนข้อหา111นะคะ กับการไปร้องเพลงเนี่ยเราคิดว่ามันได้รับความยุติธรรมหรือความเป็นธรรมกับเราไหมคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม แต่ว่าผมก็เชื่อว่าเราก็ยังมี สิทธิเสรีภาพในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้อยู่
ค่ะ คุณบารมีค่ะในฐานะที่ปรึกษาสมัชชาคนจนค่ะนะคะกับการถูกหมายจับแล้วก็วันนี้ที่ศาล ปล่อยตัวมาค่ะ
ไม่ครับ
ค่ะ ในความรู้สึกของเราในฐานะที่ว่าเราก็ไปร่วมในฐานะเป็นของที่ปรึกษาสมัชชาคนจน
ก็ไปร่วมในฐานะและบารมีนี่แหละครับก็ ไม่รู้สิผมเห็นว่ามันเป็นเสรีภาพของเราเนาะในการชุมนุมซึ่งผมก็พยายามจะบอกกับผู้พิพากษาว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะออกหมายจับเราเพราะว่ามันเป็นเสรีภาพของเรา
ออกไป ซึ่งก็ผมก็ไม่รู้จะให้น้องเขาพูดดีกว่า
ก็ผมอยากให้ทุกๆคนนะครับ ก็ ออกมานะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่แล้วขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้โอกาสนะครับ ผมในการที่เราได้มาแสดงออกนะครับหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ผมอยากบอกถึงนักเรียนนักศึกษานะครับ ว่าที่กำลังออกจะมาสู้นะครับ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ก็ออกมาสู้กันนะออกมารวมพลังกันนะครับ ทุกคนเสียงมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือคำเปิดใจและนาทีที่ได้รับอิสรภาพ วันนี้แอดมินเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ขอบอกเพื่อนๆว่า นาทีนี้การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เห็นชัดเจนแล้วว่าวันนี้ถูกจับจริงติดคุกจริงสูญเสียอิสรภาพจริง เรื่องราวของเพื่อนของเราวันนี้ พวกเขาเป็นเพียง คนที่นำทางเป็นไม้ขีดไฟก้านแรกๆและพร้อมจะเป็นฟืนให้เกิดแสงสว่างลุกโชนทั่วประเทศ แต่การที่จะได้มาซึ่ง สิทธิเสรีภาพอย่างแท้จริงของประชาชนรวมถึงได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้น จะต้องดำเนินการอย่างเอาจริงเอาจังอย่างแข็งขัน และขอพูดตรงไปตรงมาว่าชัยชนะไม่ได้อยู่แค่เอื้อม เราต้องเดินฟันฝ่ากันอีกยาวนาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เห็นแสงสว่างแล้ว ปรากฏการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นที่เป็นครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยบนถนนราษฎรจะดำเนิน เป็นเพียงสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าวันนี้ประชาชนตื่นแล้ว และวันนี้ตื่นไปทั่วประเทศโรงเรียนระดับมัธยมมากมายในต่างจังหวัดที่ตื่นแล้ว วันนี้พวกเราจะต้องทำให้แสงไฟจากประกายไฟของไม้ขีดไฟเหล่านี้จุดลุกโชนไปทั่วประเทศให้ผู้คนเห็นว่าข้อเท็จจริงการปกครองไทยอยู่ในระบอบเผด็จการศักดินานิยม วันนี้เผด็จการศักดินานิยมจะต้องพินาศประชาราษฎร์จะต้องจงเจริญ บนถนนราษฎรจะดำเนินและทุกถนนทั่วไทยพวกเราจะเดินไปจนฝ่าเราจะได้รับชัยชนะ เราจะสู้ด้วยสองมือที่ใช้โบก และสองเท้าที่ใช้ก้าวเดิน วันนี้พวกเราจะเดินด้วยกัน แอดมินช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ขอปรวนาตัวว่าจะทุ่มเทแรงกายแรงใจทำหน้าที่ของสื่อทางเลือกของประชาชน เพื่อให้ได้ซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริงในที่สุด และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ นาทีปล่อยตัว9แกนนำและเปิดใจครั้งแรกเปิดใจฮ้อคกี้อานนท์ นำภาและบารมีชัยรัตน์หลังได้รับการประกันตัว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ย้ำต้องกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสำคัญ อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยนี้ เป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์ ที่ทุกคนมีภาระหน้าที่จะต้องร่วมมือร่วมใจช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ เนื่องจากทั้งนี้รัฐบาลได้ครอบงำครอบคลุม สื่อในมือไว้จำนวนมาก แต่ในโลกออนไลน์ประชาชนจะต้องยึดน่านฟ้าของข้อมูลข่าวสารไว้เป็นของฝ่ายประชาชนอย่างแท้จริงเท่านั้น อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกล่าวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนโดยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ